ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกคนเนาะครับเนาะ ครับกลับมาตามกันต่อครับกับหวยลาวพัฒนาประจำวันที่สิบห้าพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ สำหรับหวยลาวพัฒนาในงวดที่แล้วเนาะครับเนาะวันที่สิบสาม กะ เด่นศูนย์กับหนึ่งครับเด่นศูนย์กับหนึ่งปรากฏว่า ไว้ออกข้างล่างหนึ่งสี่เนาะครับเนาะ ส่วนเลขจับคู่กับเขาครับนี่ครับงวดที่แล้วครับ งวดที่แล้ว เด่นศูนย์กับหนึ่งครับ วิ่งศูนย์ตัวเดียว ปรากฏว่าออกข้างบนสามสามเนาะเลขเด่นวิ่งศูนย์หลุดครับ แต่มาออกข้างล่างหนึ่งสี่นี่ครับ ออกข้างล่างหนึ่งสี่ ครับ เขาสุด เขาสุดล่องครับหนึ่งสี่ส่วนสุดเด่นสุดเน้นสุดฟันธงบ่มีครับ เพราะว่าเลขศูนย์หลุดเนาะครับเนาะ ก็เลยบ่มีแต่มาเขาสุดล่องสุดล่องก็มี ศูนย์หนึ่งหกหนึ่งหนึ่งสี่ หนึ่งหนึ่งครับ กับเขาหนึ่งสี่ครับนี่ไว้ออกหนึ่งสี่ข้างล่างครับ ข้างล่างส่วนเลขบนก็ หลุดเนาะครับเนาะ เขาข้างล่างครับ ครับ ออกหนึ่งสี่เนาะครับ <coughs> ครับวันนี้ก็มาตามกันต่อครับว่ามันจะเข้า ลาว ลาวพัฒนาเนาะครับ ประจำวันที่สิบห้า สิบห้าเดือนสิบเอ็ด หกสิบเจ็ดครับ ครับ เด่นสุดที่หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก สองสามสี่ ห้า หกครับ ตัวซื้อตัวหน่อยแนมเห็นมันเอาอันนี้ อ่าสูตรที่สองครับ สูตรที่สองเด่นศูนย์หนึ่งสอง หก เจ็ดครับ เนี่ยที่ส้นกันครับ ส้นหนึ่ง ส้นสอง ส้นหกครับ ส้นหนึ่งส้นสองส้นหก สามตัวนี้ครับต้องมาหนึ่งตัวเนาะครับเนาะหรือสองตัว ต้องไม่เห็นหนึ่งตัวหรือสองตัวครับเพราะว่าตอนนี้สูตรกำลังเดินดีเนาะครับเนาะ กำลังเดินดี เด่นสองตัวมาหนึ่งตัวครับ ต้องตัวมันตัวมันนี่เด่น สอง กับหกครับ สองกับหก ส่วนเลขวิ่ง หกเด้อครับ งวดนี้วิ่งหกครับ ครับ วิ่งหกครับ อ่าเลขจับคู่ก็มี วิ่งหกเนาะครับเนาะก็สิจับเลข เก้าหกครับ สองหก เจ็ดหก แปดหกครับ อ่าส่วนส่วนร่องก็มี เก้าหนึ่ง เก้าสอง สองศูนย์ อ่ะหกหกครับออกได้ สุดเด่นเนาะครับ สุดเด่น เด่นก็มี เก้าหก สองหก อ่ะ ทดลอง ทดลองคูณหนึ่งนะครับเนาะ ฟันธงครับอันนี้ ฟันธงตรงนี้เลยครับทั้งเรื่อง ฟันธง เก้าหก สองหก เก้าหกสองหกครับ สองคู่ครับ ฟันธงสองคู่ ฟันธงสองคู่ตรง ครับ ตรงสองคู่ตรงเก้าหกสองหกครับ อันนี้คือชุดเต็มเนาะครับ อันนี้เป็นชุดเต็มครับ พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอได้ครับ ครับสำหรับหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่สิบห้าพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ เด่นสามตัวมาหนึ่งตัวเด่นหนึ่งสองหกครับหนึ่งสองหก เด่นสองตัวมาหนึ่งตัวเด่นสองกับหกวิ่งหกตัวเดียวครับวิ่งหกตัวเดียว ส่วนเลขจับคู่เนาะครับเนาะเลขจับคู่ก็มีเก้าหกสองหกเจ็ดหกแปดหกครับ เก้าหนึ่งเก้าสองสองศูนย์และหกหกครับ ชุดเด่นชุดเน้นชุดปันธงปันธงให้สองคู่ครับ พ่อแม่พี่น้องลองกันไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะครับเนาะเพื่อมีโชคมีลาภร่วมกัน เก้าหกกับสองหกครับ เก้าหกกับสองหกเด้อครับเด้อเด่นบนกันล่างน้ำครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ส่งสินฟ้ารวยน้ำเด้อครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเด้อครับเราสนับสนุนให้ไปเล่นการพนันหรือว่าสิ่งที่ผิดกฎหมายเนาะครับเนาะให้พ่อแม่พี่น้องรับชมเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นเด้อครับ บ่ได้มั่นใจบ่ได้จริงใจว่ามันสิออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่า พันเปอร์เซ็นต์ เนาะครับเนาะเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนจงโชคดีเด้อครับ สวัสดีครับ